สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เมื่อเช้านะคะไป อ่า ซื้อของนะคะที่ ตลาด ประตูเชียงใหม่นะคะ พี่อ้อยไปเจอของโปรดนะคะ ของชอบ คือรีบสอยเลยนะคะ ซื้อมาหกมัดเลยนะคะ เขาขายมัดละยี่สิบนะคะ มัดละยี่สิบ เป็นข้าวโพด สีม่วง พี่อ้อยเคย อ่า อยู่ที่กรุงเทพเนาะ ตอนนั้น อืม มีแถมด้วย มีแถมมาฝักนึงด้วย แถมข้าวโพด ข้าวโพด อ่า อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ อร่อยนะคะ ปกติถ้าเราอยู่ที่ อ่า ใน กรุงเทพนะคะ ก็จะไม่มี ไม่ อ่า ก็จะทานได้แต่แบบนี้เนาะ มีข้าวโพดสีม่วง มาดูตัวนี้กัน พี่อ้อยกลัวนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นในกรุงเทพส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบข้าวต้ม อ่า ข้าวโพดเขาเอาไปต้มย้อมสีนะคะ หมายถึงว่าเวลาต้มเขาใส่สีลงไปนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ ก็คือเปลือกนอกเปลือกในนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสีธรรมชาติเนาะ หมายถึงว่าเขาจะไม่ อ่า ไม่ม่วงทั้ง อ่า ไม่ม่วงทั้งฝักนะคะ ถ้าเป็นข้าวโพดต้ม ที่เขาใส่สีนะคะ เขาจะ แบบเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือจะม่วงทั้งฝักนะคะ ไปเจอ โอ้โห ดีใจสุดๆ แม่ค้าเขายังบอกว่า มา ไม่เอาสีขาวไปด้วย สีขาวอร่อยบอกฮะ สีขาวทานอยู่ตลอดแล้วนะคะ ทานอยู่ประจำ เห็นไหมคะ น่าทานไหม เขาเป็นแบบข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีของเขานะคะ เป็นสีม่วง เนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติหวานแบบธรรมชาติ ธรรมชาติของเขานะคะ อร่อยนะคะ เจอของโปรดเนาะ เพราะว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยได้เจอนะคะ วันนี้พี่อ้อยเหมา ที่เขา หน้าเขาน่าจริงๆเขาน่าจะมีมากกว่านี้เนาะ แต่ว่าพี่อ้อยไปอ่ะเขาเหลืออยู่เท่านี้แล้วนะคะ ก็คือหยิบหมดเลยนะคะ คนขายเขาบอกเอาหมดเลยเหรอ <laughs> เขาก็งงนะ เพราะว่าปกติเขาจะขายอย่างเก่งๆอ่ะ เขาจะขายแค่มัดหรือสองมัดนะคะ ที่เขาขายได้เนาะ เพราะว่าก่อนหน้าที่พี่อ้อยไปถึงก็เขาก็ขายอยู่นะคะ ก็มีคนซื้ออยู่ ก็จะประมาณสองมัดเนาะ พอเจอพอพี่อ้อยพอพี่อ้อยหยิบหมดเลย เขาบอกเอาหมดเลยเหรอ บอกไม่ได้เอาหมดเลย เพราะว่าเป็นของชอบนะคะ เราก็ไม่รู้ว่า เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเราไปเราจะเจอหรือเปล่าเนาะ วันนี้ไปไหนๆเจอแล้วก็ จัดไปต้องจัดนะคะ ของชอบ ของอร่อยนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ข้าวโพด พี่อ้อยก็ไม่รู้ชื่อเนาะ จริงๆ อ่า ถ้าตามใน เขาก็จะเรียกข้าวโพดสีม่วง ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราจะสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ บางทีบางเจ้าเขาก็จะบอกว่าข้าวโพดทับทิมสยามนะคะ ก็จะมีหลากหลายสีนะคะ พี่อ้อยเคยซื้อมาปลูกเนาะ ก็ไม่ ไม่ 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 ไม่ขึ้นนะคะ ไม่ขึ้น ขึ้นมาเขาไม่มีฝัก ประมาณนั้น สงสัยจะอากาศแล้วก็ที่ไม่ดีนะคะ แต่อันนี้ไม่ต้องปลูกเลยนะคะ จ่ายตังค์แล้วได้ทานเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ ตรงคอมเมนต์ขอบคุณของพี่อ้อยนะคะ อ่า ฝากเข้าไปกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้หลานชายพี่อ้อยด้วยนะคะ แล้วถ้าน้องๆนะคะ ที่ไปกดติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้หลานแล้ว กลับมาบอกพี่อ้อยนะคะ อ่า คอมเมนต์บอกพี่อ้อยว่า เออ เนี่ยนะ ไปติดตามหลานชายให้แล้วนะ อะไรอย่างนี้นะคะ พี่อ้อยจะกลับไปขอบคุณนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยมีช่อง YouTube สาม ช่องนะคะ พี่อ้อยจะกลับไปขอบคุณให้นะคะ ขอบคุณค่ะ